สวัสดีค่ะนักเรียนต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการสร้างเก้าอี้ประยุกต์นะคะ ใน อี พี ที่สองครูจะสอนวิธีการสร้างพนักพิงและที่วางแขนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะให้นักเรียน ใช้สี่เหลี่ยมนะคะเครื่องมือตัวนี้นะคะ วาดสี่เหลี่ยมนะคะเริ่มจากมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วใช้เครื่องมือพุทพูนะคะดึง พนักพิงขึ้นมานะคะ ห้าสิบก็ได้นะคะแล้วค่อยใช้วิธีการ แกะลายแล้วก็ลบออกไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำ ส่วนโค้งส่วนเว้าให้กับพนักพิงนะคะ ครูจะใช้ Two Point Act ในการวาดนะคะ นักเรียนสามารถออกแบบลวดลายของตัวเองได้เลย ไม่จำเป็นต้องเหมือนของครูนะคะ เพราะว่าได้ส่วนโค้งส่วนเว้าที่เราต้องการแล้วนะคะหรือลวดลายที่เราต้องการให้เราใช้พุทพูนะคะตัวนี้ในการผลักส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปโดยการคลิกนะคะแล้วดันไปข้างหลังนะคะจนมีลักษณะแบบนี้แล้วเรา กดหนึ่งครั้งนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้ในส่วนที่เราวาดไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปครูจะกำหนดให้ตรงพนักพิงมีเบาะเพื่อรับกับเบาะตรงส่วนที่นั่งด้วยนะคะอันดับแรกเลยก็คือไปใช้ offset นะคะในการกำหนดขอบก่อนนะคะ ครูก็กำหนดความกว้างของขอบที่สามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใช้พุทพูในการดึงให้ออกมาเป็นมิตินะคะ สามเซนติเมตรนะคะ ต่อไปครูจะ ทำให้มันมีส่วนโค้งตรงนี้นะคะครูก็ใช้ two point act ตัวนี้นะคะในการวาด นักเรียนจะวาดด้านไหนก็ได้นะคะ พอเราวาดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้ ลูกศรสีดำนะคะ เลือกพื้นที่ในส่วนที่ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วใช้ follow me นะคะ เลือกส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไป นะคะ เราก็จะได้ลักษณะของเบาะที่เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เบาะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกรุ๊ปนะคะ วัตถุโดยการคลิก triple click นะคะ สามครั้งติดกัน แล้วคลิกขวาเลือกคำว่า make group นะคะ ต่อไปเราจะมาทำ ที่วางแขนนะคะ ให้นักเรียนใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ วาดจากมุมใดก็ได้นะคะมา แล้วก็ใช้พุทพูนะคะในการดึง ขึ้นมานะคะ ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วนักเรียนก็ทำลายที่วางแขนนะคะ เอาแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วใช้พุทพูลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ offset ในการ ตกแต่งนะคะ ตกแต่ง ตกแต่งให้มันเกิดเส้นขอบนะคะ แล้วก็ใช้พุทพูนะคะ ผลักออกไป เมื่อเราได้ที่วางแขนแล้วนะคะ ให้เราทำการ กรุ๊ปนะคะ โดยกด เอ่อ โดยคลิกเมาส์สามครั้งติดกันนะคะ แล้วคลิกขวาเลือก Make Group นะคะ เมื่อเรา Make Group แล้วนะคะ ให้ทำการ Copy มาอีกด้านหนึ่ง โดยการกด Control ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วใช้เครื่องมือ Move นะคะ กด Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็ คลิกลากนะคะ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นการ Copy วัตถุนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วให้เรากำหนดความซอฟต์ของเบาะทั้งที่นั่งแล้วก็ตรงพนักพิงนะคะ โดยให้เราเลือกในส่วนของเบาะก่อนนะคะ แล้วคลิกขวาเลือกคำว่า Soften ตรงนี้นะคะ ปรับความ smooth ของเบาะนะคะ ให้สมจริงมากยิ่งขึ้น พอปรับตรงที่นั่งเสร็จแล้วให้ปรับตรงพนักพิงด้วยนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราใส่สีให้เรียบร้อยนะคะ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เลือกเฉพาะส่วน หากนักเรียนจะใส่สีทีเดียวนะคะ นักเรียนคลิกเข้าไปใน Component หรือใน Group นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ Triple Click นะคะ ใส่สีเสร็จแล้วตรวจเช็คงานตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนเซฟเหมือนตอนที่เซฟเก้าอี้พื้นฐานนะคะ